Welcome back สู่ช่อง MotoPulse บี สอง อาร์ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับมอเตอร์ไซค์แอดเวนเจอร์สายพรีเมียมที่หลายคนรอคอย BMW G สามหนึ่งศูนย์ GS รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถคันนี้ถือเป็นประตูบานแรกของโลก GS จากค่ายใบพัดสีฟ้าขาวที่ออกแบบมาเพื่อคนที่อยากได้ความอเนกประสงค์ ขี่ได้ทุกวันเที่ยวได้ไกลและยังคงกลิ่นอายความเป็น BMW อย่างเต็มตัวตั้งแต่รูปลักษณ์ไปจนถึง feeling ในการขับขี่ ซึ่งในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบหก นี้ก็มีการปรับปรุงรายละเอียดของลายจุดให้ตอบโจทย์ผู้ใช้ยุคใหม่มากขึ้น ทั้งในด้านความสบายความปลอดภัยและเทคโนโลยีที่ใส่มาแบบไม่กักทำให้ G สามหนึ่งศูนย์ GS กลายเป็นหนึ่งในรถคลาสเริ่มต้นที่น่าสนใจที่สุดในกลุ่มแอดเวนเจอร์ขนาดเล็ก ตั้งแต่แรกเห็น BMW G สามร้อยสิบ GS สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ของตระกูล GS อย่างชัดเจนไฟหน้าทรงเฉพาะตัวแฟริงด้านหน้าที่ดูบึกบึนแต่ไม่เทอะทะ ชิวหน้าที่ออกแบบมาเพื่อช่วยบังลมในระยะทางไกล ถังน้ำมันทรงกระชับแต่ให้ความรู้สึกแข็งแรง ท่านั่งสูงโปร่งในสไตล์แอดเวนเจอร์แท้ แต่ก็ยังเป็นมิตรกับผู้ขี่หน้าใหม่ ความสูงเบาะถูกออกแบบให้บาลานซ์ระหว่างการควบคุมและความสบาย ทำให้คนที่มีส่วนสูงหลากหลายสามารถใช้งานได้จริง ไม่ว่าจะขี่ในเมืองรถติดหรือออกทริปต่างจังหวัดยาวๆตัวรถดูมีความพรีเมียมตามแบบ BMW งานประกอบแน่นวัสดุให้ความรู้สึกแข็งแรงทนทานพร้อมลุยทุกสภาพถนน ในด้านหัวใจหลัก BMW G สามร้อยสิบ GS สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์สูบเดียวขนาด สามร้อยสิบสาม ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำเครื่องยนต์บล็อกนี้ถูกปรับจูนให้มีความนุ่มนวลมากขึ้น อัตราเร่งต่อเนื่องขี่ง่ายตั้งแต่รอบต่ำเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน และยังมีแรงดึงเพียงพอสำหรับการเดินทางไกลหรือขี่ขึ้นเขา เครื่องยนต์ตอบสนองคันเร่งได้ดี ไม่กระชากจนเกินไปทำให้ผู้ขี่ใหม่สามารถควบคุมได้อย่างมั่นใจ ในขณะเดียวกันก็ยังมีความสนุกให้กับผู้ขี่ที่มีประสบการณ์ เสียงเครื่องมีเอกลักษณ์แบบสูบเดียวที่ฟังแล้วรู้สึกถึงพลังดิบๆแต่ไม่ดังรบกวนจนเกินไป ระบบเกียร์ของ G สามหนึ่งศูนย์ GS รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ให้ฟีลลิ่งที่นุ่มเข้าเกียร์ง่ายคลัตช์มีน้ำหนักเบาช่วยลดความเมื่อยล้าเมื่อต้องขี่ในเมืองหรือรถติดเป็นเวลานาน ระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับและด้านหลังแบบโมโนช็อคถูกเซตมาให้รองรับทั้งการขี่บนถนนเรียบและเส้นทางครุขระได้ดี ซับแรงสะเทือนได้มั่นใจไม่ว่าจะเจอหลุมเจอเนิน หรือถนนลูกรังเบาๆรถยังคงนิ่ง และควบคุมง่ายทำให้การขี่ท่องเที่ยวในเส้นทางหลากหลายรูปแบบเป็นเรื่องสนุกมากขึ้น เมื่อพูดถึงความเร็ว BMW G สามร้อยสิบ GS สองพันยี่สิบหก อาจไม่ใช่รถที่เน้นตัวเลขปลายทางแบบสปอร์ตไบค์แต่สิ่งที่มันทำได้ดีคือความเร็วที่ใช้งานจริง ความเร็วเดินทางที่มั่นคงขี่ที่ความเร็วระดับกลางถึงสูงได้อย่างสบาย เครื่องไม่สั่นมากแฮนด์ลิ่งไม่วอกแวกทำให้การเดินทางไกลบนทางหลวงเป็นเรื่องที่ผ่อนคลาย ความเร็วสูงสุดสามารถทำได้เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป แซงรถบนถนนใหญ่ได้อย่างมั่นใจ และยังคงเหลือพลังให้ใช้งานเมื่อจำเป็น จุดเด่นคือการควบคุมที่ง่ายและความมั่นคงมากกว่าการไล่ความเร็วปลายแบบสุดขีด ในด้านเทคโนโลยี BMW ใส่ระบบความปลอดภัยมาให้ตามมาตรฐานของแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นระบบ เอ บี เอส ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการเบรกบนถนนลื่นหรือสถานการณ์ฉุกเฉิน ระบบควบคุมการทรงตัวที่ช่วยให้ผู้ขี่ควบคุมรถได้ดีขึ้นในสภาพถนนที่ไม่สมบูรณ์ หน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิทัลอ่านง่ายแสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วรอบเครื่องระยะทางอัตราสิ้นเปลืองและข้อมูลสำคัญอื่นๆที่จำเป็นต่อการขับขี่ทำให้ผู้ขี่สามารถโฟกัสกับถนนได้อย่างเต็มที่ ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลือง BMW G สามร้อยสิบ จี เอส สองพันยี่สิบหก ถือว่าทำได้ดีมากสำหรับรถในคลาสนี้ เครื่องยนต์สูบเดียวช่วยให้ประหยัดน้ำมัน เหมาะกับทั้งการใช้งานประจำวันและการเดินทางไกล ถังน้ำมันมีความจุที่เพียงพอสำหรับการขี่ต่อเนื่องในระยะทางยาว ลดความกังวลเรื่องการหาปั๊มน้ำมันระหว่างทาง โดยเฉพาะเมื่อออกทริปต่างจังหวัดหรือเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย มาถึงเรื่องราคาที่หลายคนอยากรู้ BMW G สามหนึ่งศูนย์ จี เอส รุ่นปี สองพันยี่สิบหก วางตำแหน่งเป็น Adventure Premium ระดับเริ่มต้น ราคาจะสูงกว่ารถญี่ปุ่นในพิกัดใกล้เคียงเล็กน้อย แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือแบรนด์ BMW คุณภาพงานประกอบ feeling การขี่และเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยที่ให้มาแบบครบๆ หากมองในแง่ความคุ้มค่าสำหรับคนที่อยากเข้าสู่โลกของ BMW จี เอส โดยไม่ต้องขยับไปถึงรุ่นใหญ่ราคาในระดับนี้ถือว่าน่าสนใจและเข้าถึงได้มากขึ้น เหมาะสำหรับทั้งมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นด้วยรถดีๆสักคันและผู้ขี่ที่อยากได้รถอเนกประสงค์ไว้ใช้งานทุกวัน เมื่อมองภาพรวม BMW G สามร้อยสิบ จี เอส สองพันยี่สิบหก คือมอเตอร์ไซค์ที่ผสมผสานความเป็นแอดเวนเจอร์ ความพรีเมียมและความเป็นมิตรต่อผู้ใช้ไว้ได้อย่างลงตัว ขี่ง่ายใช้งานได้หลากหลาย ตั้งแต่ในเมืองไปจนถึงการออกทริปท่องเที่ยวเส้นทางเรียบหรือครุขระเบาๆรถคันนี้ก็พร้อมพาคุณไปถึงจุดหมายด้วยความมั่นใจ หากคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่เป็นมากกว่าพาหนะ แต่เป็นเพื่อนร่วมทางในทุกการเดินทาง BMW G สามหนึ่งศูนย์ จี เอส รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของรถคันนี้จากพวกเราโมโตปู บี สอง อาร์ ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขี่ปลอดภัยแล้วออกไปใช้ชีวิตบนสองล้อให้เต็มที่